มาเพลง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 ทางนี้ไงวิ่ง วิ่งกันมาสองสามคันรถล้ม แล้วก็ แม่บ้านก็เรียกคน โรงงานมาเออ แล้วก็เข้ามาในบ้านดีกว่าเดี๋ยวคนลูกหลง ไม่ใช่อะไรมากมันชักปืนมาด้วยไงปืนปืนปากกาแต่มันไม่ได้ยิงดาบอีดาบแค่นี้ยาวเป็น เป็นแขนเลยอ่ะมันดึงออกมา
แล้วแล้วสองฝ่ายเขามาเจอกันยังไงอะครับ
เขาไม่ใช่มาทางนี้เขาว่ามาจากโน่นจากเซเว่นอ่ะไล่กวดกันมา
อ๋อไล่กันมา
ไล่กันมามันมีมันจะใช้ทั้งคู่ไง
อืม
และพวกที่มาเข้าเข้าทางเนี้ย มันก็ ตกไปจวนตัวมันก็ทิ้งรถ
อ่า
ทิ้งรถสองคันแล้วก็นอนตะแคงตะแคง
ครับ
ไอเราเข้าใจว่า รถที่ล้มอยู่ตรงเนี้ยนี่ก็รถของพวกโน้นจริงๆรถของพวกข้างในเนี่ยแต่ควัน ทำไมวะพวกนี้มันเอารถนึกว่ามันยึดรถจะไม่คือรถข้างในนั่นแหละ ก็ขับกันไป เลย
ปกติแถวนี้ตีกันบ่อยไหมครับ
บ่อยครั้งเลยบ่อยมากเลยแล้ววัยรุ่นอย่างว่าแหละ
เมื่อเมื่อวานนี้เห็น
นั่นแหละไม่ไล่ขวดกันมาเนี่ย
อ๋อ
ไล่ขวดกันมา
คือ
แล้วแล้วแล้วแต่ละฝ่ายนี่มีมีฝ่ายละกี่คนนะ ประมาณเอาก็ได้
หลายคนนะสี่ห้าคนได้มันข้างข้างข้างสี่ห้าคนเนี่ย
ฝ่ายฝ่ายละสี่ห้าคน อ๋อแล้วแล้วฝ่ายขาสั้นเนี่ยที่อยู่ทางทิศไกลๆนู่นอ่ะเขามีอาวุธอะไรบ้างไหมฮะเห็นปลาเขาองเก้าอี้มาใส่มีอาวุธอะไรไหม
อืมมีดสวยมากแต่แต่ขวางเนี้ยมันมี
มีมีดด้วย